สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ DG Today เราอยู่กับวันที่น้องทำพานกันครับเราจะไปดูรุ่นน้องทำพานกันนะครับไปดูกันเลย นี่นะครับคือห้องน้อง1/1เป็นน้องที่ทำพานสดๆร้อนๆตอนนี้ สวัสดีครับรุ่นน้องทุกคน ผมจะขอคนหนึ่งมาสัมภาษณ์ ลูกนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นเหรอ
ชื่อเล่น
ชื่อแต้มค่ะ
ชื่อแต้ม คุณคิดไงกับพานคุณครับ
<laughs> อะไรเนี่ย
1 เต็ม 10ให้คะแนนพานคุณเท่าไหร่ครับ
ศูนย์
ให้อีกรอบหนึ่ง
10 คะแนนเต็มเลยก็ได้
โอเคครับแปลว่าน้องเขาจะทำพานเสร็จภายในวันนี้แน่นอนนะครับต้องสวยระดับอภิมหาสวยเลยครับโอเคครับไปดูห้อง2กันเลยครับ นี่ครับคือบรรยากาศที่รุ่นน้องทำงานกันอยู่ครับแล้วก็รุ่นพี่ปศ1นะครับ นี่ก็คือรุ่นน้องปี1ห้องทับ2นะครับกำลังทำพานกันอยู่ครับทุกคนเราขอดึงตัวมาสัมภาษณ์ลุกหน่อยครับ ขอสัมภาษณ์หนะครับ ชื่ออะไรครับ
ต้นไผ่ค่ะ
คุณอยู่ทับอะไรนะครับ
ทับสองค่ะ
โอเคครับแล้วน้องคิดยังไงกับพานตัวเองที่น้องกำลังทำอยู่ครับ
ก็สวยค่ะ
1 เต็ม 10น้องให้เท่าไหร่ครับ
ให้10ค่ะ
นี่ครับตอบเร็วมีความมั่นใจสูงนะครับ คนนี้เยี่ยมเลยครับ ผมขอดึงตัวนะครับคนนี้ มาเลยครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
กูหลบแล้วนะ ชื่อโฟครับ
คุณมีความคิดยังไงกับพานของคุณครับ
สวยครับ
แล้ว1 เต็ม 10ให้พานคุณเท่าไหร่ครับ
11ครับ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับพี่โฟกสุดหล่อนี่ก็มาอยู่กับรุ่นน้องปี2กันแล้วนะครับ ไหนครับคุณพิงค์มานี่เร็ว
อ้าว
คุณคิดยังไงครับเอ้ยเดี๋ยวคุณต้องถามชื่อคุณก่อนสิ คุณชื่ออะไรครับ
จะให้บอกชื่อจริงเหรอ
ชื่อเล่น
ชื่อพิงกี้ค่ะ
อยู่ห้องทับอะไรครับ
อยู่ปีสองห้องหนึ่งค่ะ
นี่ครับคุณคิดยังไงกับพานของคุณครับ
สวยที่สุดในโลก
1เต็ม10คุณให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
10เต็ม10
นี่ครับมีความมั่นใจอย่างนี้กราฟิก 100% ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการทำพานของรุ่นน้อง ปี 1 ปี 2 ปศ 1นะครับแล้วก็ต่อไปพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันไหว้ครูนะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยกับพานของตัวเอง เราไปกันเลย